โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen phantom parade อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่เซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสหรือว่าการลงหอคอยนะครับผมเนาะซึ่งถ้าเราดูในเว็บต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เห็นเขาจัดทีม แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวละครตัวนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าทำไมถึงเซิร์ฟ global เนี่ยถึงเลือกใช้ตัวนี้กันมากนะครับ เพราะว่าอะไรนะ ก็คือตัวของเมงุมินะครับ ในหอคอยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Japan นะ ตัวละครของเขาเนี่ยปั้นไปไกลแล้วครับผมแล้วเขาก็มีตัวที่สามารถเลือกเล่นได้มากมายนะครับ แทนที่จะมาใช้เมงุมิใช่ไหมที่มันจะต้อง ulti แล้วก็แปะ skill อีก สาม รอบนะครับ ซึ่งถามว่ามันนานไหมมันก็นานครับผม การที่เราจะเล่นให้มัน perfect เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เน้นดวงด้วยนะครับสำหรับการที่เราใช้เมงุมินะ แต่ถามว่าถ้าเราใช้เนี่ยมันเกิดผลดีต่อทีมไหม เกิดผลดีครับผมเพราะว่ามันมีการแปะ debuff ที่แบบโหดมากๆนะครับ แต่ในอนาคตนะครับผมก็จะมีตัวที่สามารถใช้งานได้ดี เช่นเดียวกัน หรือเราไม่ต้องแปะในส่วนของตัว debuff เลยก็ได้นะครับเขาจะเน้นในส่วนของยากะเนี่ยในการที่จะ buff เป็นหลักนะ ยากะ เอส อาร์ คือตัวที่จะต้องลงทุกทีมอยู่แล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ตัว damage อื่นๆเนี่ยก็จะเล่นตามสีเลยนะครับ ตัว damage ส่วนมากเขาจะเล่น สอง ตัวนะครับผมเนาะแล้วก็ ตัว support เนี่ยก็จะเล่น สอง ตัวเหมือนกันนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวอะไร ถ้ามีในส่วนของโมโมะนะครับ ถามว่าโมโมะตัวนี้ดีไหม ดีครับผม แต่ว่ามันเป็นการเพิ่มความเสียหายนะสอง turn นะครับ มันจะไม่สามารถ stack ได้แบบเยอะๆ เป็นสี่ turn นะครับ ซึ่งมันเหมาะกับการที่เราจะตีต่อเนื่องนะครับผม ซึ่ง แน่นอนครับผมตัวละครของเราเนี่ยหนึ่งเลยคือเพื่อนๆตีกันอยู่ใช่ไหมตีหอคอยกันอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะอัพเกรดเก้าได้แล้วนะครับ แต่บางคนเนี่ยยังอัพไม่ตันนะครับ รวมถึงผมด้วยนะที่ผมไต่หอคอยขึ้นไปนะครับ ยังอัพเกรดเก้าไม่ตันมีตัวที่ตันก็แค่ตัวเดียวก็คืออาจารย์โกโจสีฟ้านะครับ มันทำให้เราเนี่ย status มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เวลาตีพวกหอคอยพวกนี้มันเลยดูผ่านยากครับผม ถ้าในอนาคตเนี่ยอัพเกรดสิบเกรดสิบเอ็ดอย่างเงี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรานะครับผมตีหอคอยหรือว่าตีบอสพวกนี้ได้คะแนนเยอะมากขึ้นนะครับ และการที่เรา buff นะครับในส่วนของไสยเวทหรือว่ากายภาพจากยากะเข้าไปเนี่ยค่า status ของตัวละครมันสูงใช่ไหมมันก็จะยิ่งบวกขึ้นสูงไปอีกนะครับ เพราะว่ามันบวกตามเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า status เราสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นผลดีนะครับในการที่เราใช้ในส่วนของยากะนะครับ แล้วตัวละครของเขาเนี่ยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Japan นะครับเขามีให้เลือกใช้หลากหลายมากครับผม ตัว damage เนี่ยเขาก็จะใช้อาจารย์โกโจเหลืองโกโจเขียวนะครับ ในส่วนของโกโจฟ้าแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวโทจินะครับ หรือบางคนอาจจะใช้ในส่วนของยูตะก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยผมจะเห็นเขาใช้เป็นโทจิซะมากกว่านะ เพราะว่ามันตีแบบต่อเนื่องในการใช้ skill เนี่ยตีปึ้ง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  หมุนหมุนหมุนตัวเนี่ย นะครับใช้ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะมากกับการที่เราจะเล่นคู่กับยากะหรือว่าเล่นกับโมโมะนะครับผมเนาะ เอส เอส อาร์ นะครับมันก็จะปาดแรงๆทุก turn เลยนะครับสำหรับตัวของโทจินะครับผมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของนานามิสีเหลืองนะครับมีตัวของมาฮิโตะสีเขียวนะครับผมหรือแม้กระทั่งโนบาระสีเหลืองเนี่ยตัวพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปครับผม กว่าหอคอยเขาจะมาเนี่ยนะครับตัวละครพื้นฐานพวกนี้นะครับอย่างโนบาระสีเหลืองนะครับหรือโกโจฟ้านะครับหรือตัวอื่นเนี่ยเขาก็จะมีหินในการที่จะเอามาอัพดาวได้แล้วนะครับปลุกพลังนะครับขั้นหนึ่งขั้นสองอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราตัวละครเนี่ย เอ่อเพิ่ม status พื้นฐานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยก็ต้องคำนวณดีๆนะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเล็งตัวไหนเป็นพิเศษนะครับผมเนาะเพราะว่าไอตัวหิน เอส เอส อาร์ นะครับที่มันเป็นหินที่แบบใช้ได้ทุกตัวเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเลือกดันตัวที่เราแบบว่าคิดว่านะครับมันจะแบกเราได้ไกลจริงๆนะอย่างเช่นในส่วนของตัวอาจารย์โกโจเหลืองหรือโทจินะครับผมเนาะสองตัวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเราควรที่จะใช้หินนะครับในการที่เราจะ ปลุกพลังขึ้นไปนะครับขั้นหนึ่งขั้นสองเนาะส่วนพวกโนบาระนะครับพวกตัวที่มันหาง่ายๆนะครับ เราสุ่มเนี่ยมีโอกาสออกอยู่แล้วนะแล้วข้อดีของตัวเซิร์ฟ เจ พี ก็คืออะไรนะครับตัวพวกโมโมะอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวอินุมากิฟ้านะครับตัวอื่นนะครับที่มันเก่งๆเนี่ย เมงูมิเหลืองอย่างเงี้ยมันมีลงตู้ปกติไงนะครับเขาก็เลยมีโอกาสที่จะสุ่มหามาทำดาวได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเขาเลย status พื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าเราอยู่แล้วนะการที่หอคอยเรามาไวเนี่ยถามว่ามันเป็นข้อดีไหมมันเป็นข้อดีครับผมมันทำให้เราเนี่ยหาเพชรได้เยอะกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะเตรียมรอสุ่มในส่วนของสามเทพนะครับผมเนาะเออแต่ว่า ข้อเสียมันก็คือเราไม่มีตัวที่จะเล่นครับ การที่เราไม่มีตัวที่จะเล่นเนี่ยแล้วเขาเอาโกโจเขียวเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นการตลาดที่แบบโอ้โห ดีมากๆนะครับผมเนาะเพราะบางคนเนี่ย <laughs> ก็เหมือนกับทุกตัวครับผมไม่ว่าจะเป็นเมงูมิที่มาตอนแรกนะบอกให้ข้ามไม่ข้ามกันใช่ไหมสุดท้ายก็สุ่มกันยูตะเกโทโมโมะหรือว่าจะเป็นตัวอื่นนะครับยูจิเขียวอย่างเงี้ย เออยูจิแดงอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะหยอดกันบ้างนะหรือว่าบางคนเนี่ยก็สุ่มไปค่อนข้างเยอะเนาะโดยเฉพาะในส่วนของอาจารย์โกโจสีเขียวใช่ไหม เออนะครับออกง่ายออกง่ายนะครับบางคนก็สุ่มตามสุ่มตามกันใช่ไหมมันก็เป็นการตลาดที่แบบโอ้โหดีมากๆเลยนะบางคนก็เติมสุ่มไปเลยนะ บางคนก็แบบโอ้โหสุ่มของฟรีได้นะครับบางคนก็ อย่างที่บอกไปเติมแล้วก็สุ่มไปเนี่ยหมดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของตู้โกโจสีเขียวนะก็เป็นการตลาดที่แยบยลมากนะครับเป็นการเลื่อนตัวละครอื่นๆออกไปก่อนนะอย่างเช่นตัวสามเทพอย่างเงี้ย บอกว่าให้เรามีเวลาหาเพชรใช่ไหมแต่ก็เอาตัวละครอย่างอาจารย์โกโจสีเขียวเข้ามาแทนซึ่ง ถามว่ามันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนั่นแหละแต่ว่า ถ้าอนาคตเนี่ยเราหาได้แบบง่ายๆไหมก็มีโอกาสที่จะหาได้จากตู้ปกติใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าเราอยากจะลงหอคอยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับผมให้มันผ่านชั้นที่สามสิบหกเนี่ยซึ่ง เอ่อชั้นที่สามสิบหกเนี่ยมันเป็นบอสลิงสีเขียวนะครับผมซึ่งผมตีเกือบจะผ่านแล้วนะครับขาด damage ไปอีกนิดนึงนะครับถ้าถ้าผมเนี่ยเปลี่ยนตัวโกโจฟ้าเป็นโกโจเขียวเนี่ยแล้วเอาไปตีเนี่ยผมว่าผมน่าจะผ่านนะแต่ว่า ไอ ดี นั้นผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมเนาะก็เลยไม่ได้ตีให้ดูนะครับผมเนาะไม่รู้ว่า คนที่เอาไปเนี่ยสุ่มได้อาจารย์โกโจเขียวหรือเปล่านะก็หวังว่าเขาจะสุ่มแบบว่าไม่เกลือแล้วกันเนาะเออมันจะได้ผ่านในส่วนของชั้นสามสิบหกได้นะครับแล้วต่อไปเนี่ยถามว่าเฮ้ย เราผ่านขึ้นไปอีกเนี่ยแน่นอนครับผมเราก็ต้องเปลี่ยนสีใช่ไหมพอมันเป็นสีเหลืองเนี่ย ถ้าเราไม่มีโนบาระสีเหลืองอีกโอ้โหผมก็บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะ มันก็ต้องมีเมงูมินะครับผมเอาตรงๆเลยคือเมงูมิเนี่ยมันเป็นตัวที่จะช่วยให้เราตีข้ามสีได้ครับผมเออใช่ครับผม ถึงแม้ว่าอาจารย์โกโจฟ้าผมเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ชนะทางในส่วนของตัวที่มันเป็นตัวสีเหลืองหรือว่าสีเขียวหรือแม้กระทั่งสีแดงนะครับผมเนาะเพราะว่ามันชนะทางแค่สีฟ้านะครับผมก็ใช้เขานะครับผมเออลงคู่กับตัว damage อย่างเช่นถ้าด่านไหนนะครับผมที่มอนนะครับแพ้ทางสีเขียวนะผมก็จะใช้เป็นตัวนานามิใช่ไหมสีเขียวนะครับผมอ่ะอันนั้นก็จะเป็นตัวตีหมู่ที่แบบดีเหมือนกันนะครับหรือว่าใครจะใช้ยูจิเขียวก็ได้นะครับแต่ผมน่ะจะเลือกที่จะใช้ นานามินะครับผมคู่กับอาจารย์โกโจสีฟ้าแทนที่จะใช้นานามิคู่กับในส่วนของตัวยูจิสีเขียวนะเพราะผมมองว่าอาจารย์โกโจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงกว่านะครับเพราะว่าผมปลดขั้นสองด้วยแหละนะคือมันก็เลยแรงนะครับ เห็นว่ามันก็เป็นตัวที่แบบว่าสามารถเล่นได้นะสำหรับตัวของอาจารย์โกโจฟ้าแต่ที่สำคัญเลยถ้าเราจะใช้อาจารย์โกโจสีเขียวนะครับในการที่จะตีทุกสีเนี่ยต้องมีเมงูมิครับผมเพราะว่าอาจารย์โกโจเขียวเนี่ยเป็นตัวที่ ulti ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับถ้าคุณอัพไปเนี่ยเกือบเกือบ สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทีมที่จะใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวยากะนะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวเมงูมินะครับอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นตัวที่มันชนะทางบอสนะครับแล้วก็จะปิดท้ายด้วยตัวอย่างเอ่ออาจารย์โกโจสีเขียวนะครับตัวเสริมอาจจะเป็นตัว damage ที่มันชนะทางบอสก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งเอาไว้เสริมข้างหลังนะครับเพราะว่าตัวของอาจารย์โกโจเขียวเนี่ยเวลาเขา ulti เนี่ยเขาก็จะออกจากสนามเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอามาเล่นคู่กับเมงูมิได้ดีนะเพราะว่ายังไงเขาก็อยู่ครบเจ็ด turn อยู่แล้วนะสำหรับอาจารย์โกโจสีเขียวเนาะเพราะว่ากว่าเมงูมิเนี่ยจะเก็บ ulti ได้ใช่ไหมแล้วก็แปะ stack อีกสามทีเนี่ยมันก็ได้จะประมาณเจ็ด turn แล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องยืนให้ไหวเหมือนกันสำหรับตัวละครอื่นๆนะผมทำคลิปไว้แล้วนะสำหรับการที่เราจะไต่หอยังไงให้ผ่านนะครับจนถึงชั้นประมาณสัก สามสิบสาม นะเออนะครับผมน่าจะทำไว้แค่สามสิบสามชั้นนะครับผมเนาะสามสิบสี่ สามสิบห้าเนี่ยผมไม่ได้ทำนะครับเนาะก็ ไอ ดี ไม่ไม่อยู่กับผมแล้วนะครับก็เลยทำไม่ได้แล้วนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็พยายามจะเล่น ไอ ดี ใหม่ให้แล้วกันนะ เล่นแบบว่าเป็นไกด์อาจารย์กัวโจสีเขียวแล้วกันเนาะแต่ว่ามันไม่มีเมงุมินะครับผมเนาะมันก็น่าจะผ่านยากกว่าเดิมนะเดี๋ยวเราก็ต้องหาตัวที่มาแทนเมงุมินะครับผมเนาะเออนะครับโดยสรุปเนี่ยก็คือตัวของเมงุมิเนี่ย ถามว่า มันสำคัญต่อเซิร์ฟ global ไหมนะครับสำคัญมากๆครับผมในช่วงนี้นะถ้าเราอยากจะทำ damage ให้ได้เยอะๆแล้วก็อยากจะผ่านคอนเทนต์ให้ได้แบบง่ายๆนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีในส่วนของตัวเมงูมิจริงๆนะครับตอนนี้ยังรีหาในส่วนของอาจารย์เอ้ยไม่ใช่อาจารย์นี่ภาพปลอมเออนะครับอย่างเกโทสีฟ้าได้นะครับมันก็เป็นตัวที่จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับเมงูมินะครับผมเนาะแต่มันก็สามารถเอามาใช้งานแทนกันได้นะครับแต่ข้อเสียมันก็อย่างที่บอกไปนะครับต้องมีการ์ดที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของ mana ให้เขาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เล่นต่อ combo ได้แบบง่ายๆนะครับเนาะแล้วก็ต้องบริหารได้ดีนะส่วนตัวผมยังไม่เคยลองใช้นะครับผมเนาะก็ ยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่น combo แบบไหนใส่การ์ดอะไรดีนะครับผมเนาะผมเคยใช้แค่เมงูมินะครับผมซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมากๆนะการรี ไอ ดี ใหม่เนี่ยผมก็จะหาเป็นโกโจเขียวแล้วก็จะเป็นยูตะแล้วกันนะส่วนเกโทฟ้าผมไม่เอาดีกว่าเพราะว่า มันเปลืองครับ <laughs> นะผมก็เอาแค่สองตัวนี้นะขอให้มันออกไวๆก็ก็พอก็จะหยุดแล้วก็จะเก็บเพชรไว้รอตัวอื่นต่อนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็ จะทำคลิปเซิร์ฟเวอร์ global ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวไปนั่งรีแล้วก็ไปนั่งฟาร์มก่อนแล้วกันนะสำหรับการที่เราจะใช้อาจารย์โกโจสีเขียวนะ อยากได้มากนะเมงูมิแต่เสียดายมากเลยนะก็รอลงตู้ปกตินะให้เราเก็บใบสุ่มสีขาวไว้แล้วกันนะครับสำหรับการที่เราจะรอสุ่มเมงูมิหรือว่าโมโมะนะส่วนตัวผมไม่แนะนำให้เราสุ่มโมโมะกับในส่วนของตัวยูจิแดงนะเพราะว่ารอมันลงตู้ปกติดีกว่าเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ